แค่แม่บ่ใส่หลายเด้อพักแม่บ่ใส่พักอันนั้นบ่แม่บ่ใส่อันคิ้วกินต้มก๋วยจั๊บ
ให้หลายก็ผิดให้น้อยก็ผิด
เป็นหยังคือคิ้วด้วย
สวบบ่
มันบ่ได้ใส่หมูว่าแม่นบ่นี่
บ่ดิมีแต่ไก่นี่
เออ
โอ้ย
เด้หมูย่อนี่
หมูยอก็บ่ใส่บ่เป็น
เออ
เออ
เลาแยกไว้อยู่
เอาคือบ่เว้า
ก็บอก
เว้าเฮ็ดหยังบ่แม่นเจ้าของ
หมูย่อไม่หลาย
ได้เว้าทีหลังบ่อยู่นี่
สตอรี่ก็เว้าแหน่ติล่ะสตอรี่แซ่บอยู่บ่ต่าว
แม่ไปเฮ็ดให้เขาเจ้าติล่ะ
แพมไปหาถ้วยกูนี่
ที่เห็นแต่เขาเจ้าถามเขาเจ้ายังว่ากินบ่
บ่ต้องใส่อันหมูย่อใส่แต่อัน
แค่เป็นโหลดจังไดกัน
แม่นเขาเจ้ามา
อันนี้ของไผนี่ ตักออกอีกแน่ไปนางมาสิเบิด
เขาว่ายายน้อยกินโผเลาเลยให้หลาย
แม่หยอง เสียใจด้วยถ้วยหมดแล้ว
นี่เด้แม่เอาให้อยู่นี่
นี่เด้ เอาใส่กะละมังนั่นของพะโลดกะละมังขาวนั่น
เอ้ย
แล้วสิ
แม่น้อยเอาถ้วยแด
แม่เอาถ้วยใหญ่แล้ว เอาไปตักเอาเด้อน้องมันน่ะ
ไผล่ะเป็นน้องมัน
น้องมันน้องไอ
เอานี่เด้อ ของพะโลด
โหดโหด
ย่างถั่วเดียวเดี๋ยวมึงสิเอามาหยังอย่าเฮ็ดหลาย
แหมมันปรุงอยู่เขาปรุงพอดีพอแห้งเหรอ Why are you looking me like that?
กินบ่หมดอะมึงหรอ มึงสิใส่หลายให้แพม
Why?
แต่ว่ามากินหวาน
น้ำตาลนั่น
เวลาเมื่อกี้เหมือนใส่ซ้ำนี่
เอาน้อยก็สิเป็นเบาหวาน
ต้มก๋วยจั๊บ ข้างโค้งกะหลายบ่เห็นแดงผ้าแห้งตาเป็นสีแดงข้างโค้ง เออบานจะเอาบักพริก ใส่ นั่นนี่ ยามันแห้งคักใส่หลาย
ใส่หลายๆน่ะกินให้มันได้นะ
เอาไปกินด้านบ้าน
จ้า